สวัสดีครับ ผมดร.สุเมธสุวรรณพรหมนะครับ ลูกลุงพวง จากสตูลอยากจะพูดอะไรถึงลุงตู่ ที่กรุงเทพหน่อยนะครับก็ขออนุญาตอย่างนี้ว่าในช่วงปีเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในฐานะที่เป็นคนปักใต้ แล้วก็เป็นวิศวกรคนหนึ่งนะครับผมเองก็ไปมีชื่อ มีภาพอยู่ใน เรื่องที่พี่น้องประชาชนชาวปักใต้ ได้ ให้ความสนใจ แล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาล ลุงตู่ ให้ความสนใจในเรื่องโครงการสร้างคลองไทย หรือคอคอดกระเดิมที่เรียกกันมา 300-400 ปี นะครับก็ขออนุญาตอย่างนี้ว่าผมไปเกี่ยวอะไรกับ คลองไทยหรือคอคอดกระ ผมเป็นคนปักใต้ไง ผมเป็นคนปักใต้ไง ผมเป็นลูกชาวนาไงและผมก็เป็นชาวนามาก่อนด้วยและผมก็ยากจนมาก่อนด้วย นะครับพ่อแม่ผมอพยพหนีความยากจนออกจากอำเภอละโนด ไปอยู่ที่สตูล นะครับไปสร้างชีวิตใหม่ไปมีอาชีพใหม่เลี้ยงลูก6 คน นะครับดิ้นรนเพื่อหนีความยากจน นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่า คนปักใต้เนี่ยถ้าท่านเคยฟังเพลงแฮมเมอร์ เมื่อปี 2521-22 ผมจำได้นะครับหลังจากที่แฮมเมอร์แต่งเพลงปักใต้บ้านเราโอโอปักใต้บ้านเรา ค่ำคืนนี้ได้ยินเสียงกลองโนลา เสียงนางลุงแววมา ข่าวว่าไม่พอจะกิน กรีดยางปากตาลทำงานอยู่เป็นอาจิน แต่ก็ไม่พอกิน หนี้สินอีลุงตุงนาง โอโอปักใต้บ้านเรา เพลงนี้ แต่งมาตั้งแต่ปี 2521 พี่น้องครับวันนี้พี่น้องชาวปักใต้เราจนว่าเดิมเราครับ40 ปีผ่านมายกเว้นผมไม่จน เพราะผมได้เรียนหนังสือขึ้นมาทำงานเป็นวิศวกรอยู่ในกรุงเทพ แต่พี่น้องเรา ใครแต่กรีดยางตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งไปกรีดยางทุกวันนี้จนเหมือนเดิมครับ สมัยก่อนหน่วยกิจวอคอราชภัฏ ก็เบิดเทอมหนึ่ง1,000 2,000หรอกทุกวันนี้ขาเทอมหนึ่ง20,000 20,000เลือ แต่ว่าราคายางครับดีขึ้นไปแป๊บเดียวครับ แล้วก็ตกลงมาทุกวันนี้แต่ผมต้องพูดนี่คือมันจะตกยาว พอราคายางนี่มันจะไปตามราคาน้ำมันสังเกตเลย ตอนน้ำมันบาร์เรลละ130 US นะครับราคายางโลลอยว่าครับพี่น้องเราก็แล่ว่าเหมือนบายที่จริงไม่ได้บายแล้วครับเราคนแต่ไปช่วยตัดยางไปช่วยกรีดยางแต่ไปจากอีสานไปจากพม่าไปจากเขมรแต่ไปตัดก็แบ่งกันครึ่งต่อครึ่งหรือไม่ก็40-60เพราะนั้น ราคายางดี พี่น้องทั่วๆไปก็ดีครับไม่ใช่ดีเฉพาะชาวปากใต้ นะครับแล้วตอนนี้เตบอกว่ามันจะโอกาสเตราคายางมันอีกขึ้นนั้นลำบากครับ เพราะว่าลุงตู่แก ผมว่า แกหรือกับแกไม่ได้ ราคายางจำผมอ่ะเพราะว่าน้ำมันมันไม่มีทางที่จะขึ้นเกินบาร์เรลละ60 เหรียญ ไม่มีทางเลย2 ปีนี้จำไว้ดร.สุเมธวิเคราะห์เลย เพราะถ้าว่าน้ำมันราคาเท่านี้ราคายางก็ แกไปแกมาก็เท่านี้แหละ เอาไปลาดยาง เต้นยางมัวต้อยเท่าไหร่ก็มันก็ไม่ได้ น้ำมันปาล์ม เห็นไหมพอน้ำมันปาล์มทำทายดีตั้งรัฐบาลนี้รัฐบาลเทแล้วตายย่าย มันสั่ง น้ำมันปาล์มมาจากประเทศอื่นคือปาล์มนี่เราก็ฝากความหวังว่าไม่ได้เพราะว่า ผลผลิต ปาล์มบ้านเรานี่โซ่ประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้ เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะนี่ฝากลุงตู่ไว้กันฝากนายกไว้กันว่า เท เจ้าของโรงงานปาล์มเขาอยากอีทำโรงไฟฟ้า ชีวภาพ โรงไฟฟ้าชีวมวลนะ แต่ว่าเอาแก๊สจากน้ำเสียโรงปาล์ม มาผลิตไฟฟ้านี่ครับใส่ไม่ให้เขาทำโรงหนึ่งได้ทั้ง10 เมกะวัตต์ ถ้าเขาค่ายไฟ จากไอ้น้ำเสียจากน้ำมันปาล์มได้นี่ครับ เงินมันไม่ไปไหนครับมันก็ลงไปแต่เจ้าส่วนปาล์มมันแหละแต่ไม่ทำแปลกไอ้นี่ผมฝากไว้กันกับผมลงไปแล่นายหนูพี่น้องเจ้าส่วนปาล์มนะครับเจ้าหน้านี่ไม่ต้องห่วง จนเบลอกันอยู่นั่นแหละไปไม่หลอดป่าผมยังทำหน้าอยู่แต่โนดคนหนึ่งก็จนตาย แต่ยังไม่ตาย แต่ตายก็คือตายจน ทำหน้าอย่างเดียวไปไม่หลอดเราปักใต้บ้านเรานี่ ทำหน้าได้ปีละหนถึงสมัยนี้พี่น้องกี่แล ไอ้ น้ำท่วมมันท่วมเบลอผือ ท่วมทุกปี พายุเข้าทุกปี ยางอีกรีดได้สัก3-4 เดือนปีนี้ผมว่ากรีดได้ ตั้งปีหน้าได้สัก2 เดือนมั้งก็ไปไม่หลอดราคายางตกเหล่านะครับเลยมันมีเหตุผลขึ้นมา ว่าพี่น้องชาวปากใต้ก็ลุกขึ้นมาสอบถามมาเรียกร้องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แล้วมีอยู่เรื่องหนึ่งแต่ยกขึ้นมาเล้งไม่ใช่คนเสียคนครับแต่เป็นคนไล่แสนตอนนี้ผมว่าเป็นล้านคนแล้ว แต่มีลายเส้นเรียกร้องไปถึงลุงตู่นี่200,000เรียกร้องอะไรพี่น้องครับเรียกร้องให้รัฐบาล ช่วยศึกษาโครงการ สร้างคลองไทยที่แนว9A นะครับนี่ผมเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะผมได้ยินเรื่องคลองไทยตั้งแต่เด็กๆนั่นหมายถึงว่า เกือบ40 ปีแล้วได้ยินเรื่องคอขอดกลานี้แต่ไม่ได้เรื่องสักรัฐบาลหนึ่ง ไม่ว่ารัฐบาลปฏิวัติหรือว่ารัฐบาลเลือกตั้งไม่เคยมีคำตอบครับจนเรามาเรียนวิศวะจบปริญญาโทจบปริญญาเอก ไอ้เรื่องนี้ก็ไม่รู้อะไรจนเมื่อ14-15 ปีที่แล้วครับผมมีโอกาสขึ้นมาอยู่กรุงเทพ ทาง สมาชิกวุฒิสภาคณะหนึ่งนำโดยท่านคำนวณจโลปธรรมนักกฎหมาย แกประกาศเลยพอปี 40 เนี่ยประเทศไทยเราเกือบล่มจมเศรษฐกิจมันแย่ใช่ไหมมันรวยอยู่คนสองคน นะครับก็เลยศึกษาเรียกร้องให้มีการศึกษาโครงการคลองไทย โครงการเดิมก็ขอดกละ กรรมาธิการชุดนี้โซ่วอเทมาจากการเลือกตั้งปักใต้เหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นท่านพลเอกอานลีนานนท์นะครับท่านพล อากาศเอกการสุรกุลเทตรังแล้วก็ท่านสุรชัยศิรินุพงศ์เทบานเกิดปมสงขลาทุกจังหวัดครับเขาศึกษากันเม็ดรายละเอียดตอนนั้นนี่ผมกับพลตำรวจเอก ดารุณโสติพันธ์ในนามของมูลนิธิรวมพัฒนาภาคใต้ก็ให้ความสนใจครับแล้วก็ จัดเสวนาขึ้นที่โรงแรมตรังที่กรุงเทพพี่น้องเข้ามาประชุมกันเต็ม นะครับส่วนใหญ่เห็นด้วยตั้งเพ่นพอได้เล่ รายละเอียดไอ้ผลกระทบ ผลดี ของการมีคลองไทยนี่ครับซึ่งจะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจไหมเลยถ้าเกิดคลองไทยก็ขอดละในแนว9A นะ ไอแนว 9A นี่ก็จะเรียกกันนี่โลไม้เอามาใส่ที่เขาเรียก 9A เมื่อก่อนนี่ถ้าซ่อง A นี่ก็คือแนวคอขอดกละ ขุดจากชุมพร ไปออกละนองไอ้ตรงนั้นก็เหลือคิดแหละพอออกไปถึงมันจะเจอนานน้ำพม่าครับพม่าไม่ปักขุดคลองตั้งตาเรือกันรวย อีกแนวหนึ่งแต่บริษัทเทมของอเมริกาศึกษา เมื่อปี2516โลมังไม้คนในรัฐบาล ศึกษาให้ขุดจากสตูลมาออกเลซาบครับตรงนั้นก็เรียกแนว 5A พอศึกษาเสร็จ ดร.มหาเทโมฮัมหมัดนายกมาเลเซีย ก็พัฒนาเกาะลังกาวีเตรียมพร้อมพัฒนาท่าเรือปีนังใหญ่โตครับเข้าใจว่าเราอี ขุดคลองปรากฏเราไม่ขุด ก็เลย ก็ไม่ได้ขุดแล้วตอนนี้ถ้าไปศึกษาแนววันผมก็ไม่เอาพอถ้าว่าไปขุดคลองมาทะลุเลซาบนี่ไอ้นี่ไม่ได้ไม่เอา นะครับก็เลยให้ความสนใจมา15 ปีเสร็จ ว่าเรื่องนี้สำคัญครับ ให้ความสนใจถึงขนาดเมื่อปีที่แล้วนี่ครับพอมันมีกระแสเรื่อง ท่านอาธานินไกรวิเชียรออกมาเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ศึกษาโครงการนี้ครับให้พิจารณาทบทวนศึกษาโครงการคลองไทยคอขอดกระ เพราะว่าท่านมองว่ามันจะเกิดประโยชน์มากครับ ถ้าเกิดโครงการนี้ ผมเป็นกรรมการสมาคมชาวปากใต้อยู่ตอนนั้นแล้วมูลนิธิรวมพัฒนาภาคใต้ ก็มอบหมายให้ผมเขาเห็นว่าผมอาจจะเป็นวิศวกรแล้วก็โลเรื่องนี้ก็ไปติดตามศึกษาเรื่องนี้ใกล้ชิดครับ นะครับใกล้ชิดเลยในช่วง2 ปีนี้เรียกว่าติดตามใกล้ชิดพี่น้องแต่เห็นข่าวทางหนังสือพิมพ์ ทางโทรทัศน์ก็จะเห็นผมอยู่ นะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้อง ชาวภาคใต้ นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มวิศวกรปักหัวก็หมากันวิศวกรก็เขาเคยสงสัยเคยอยากโลอะไรถ้าเราโลเรื่องนั้นก็โทรมาถามก็โทรมาคุยได้ นะครับกับปรากฏว่าเรื่องนี้คราวนี้พี่น้องครับมันไม่เหมือนกับกระแสเก่าๆแต่พอแรงเรื่องก็กอดกลาปั๊บก็บอกว่าเดี๋ยวไอ้โมแต่แรงๆแต่เดี๋ยวพอโมสิงคโปร์มาเดินเวียนเวียนก็กันมันเงียบแล้วครับ ไม่เงียบรอบนี้ไม่เงียบครับทำด้วยหัวใจ ทำด้วยอุดมการณ์ใครเทโลจักสุเมธ นะครับใครเทโลจักสุเมธ คนนี้เด็กสงขลาคนนี้จะโลว่าผมทำไรนี่ผมไม่ยอม คือทำให้มันจริง นะครับโดยจะบอกคราวนี้พลเอกพงเทพเทศพทีป ท่านเป็นเลขาธิการมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ท่านออกมาประกาศครับว่าโครงการนี้เท่าแต่ท่านโลนี่ครับมันเป็นเรื่องดี แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเทดีถ้าว่าคนปักใต้ ไม่ให้ความสนใจหรือว่าขัดขานนี่ก็ไม่ต้องคิดจะทำ ท่านก็บอกครับท่านก็เชิญผมไปพบ เชิญอาจารย์ณรงค์คุ้มทองมาพบมาคุยกันว่าเรื่องนี้นี่คนปักใต้คิดปันปลือท่านก็บอกว่าให้เราลองไปสอบถามแหล่ที่ว่าพี่น้องชาวปักใต้คิดปันปลือผมบอกว่าท่านครับ ไอ้กล้องนี้มันไปออกกลางบ้านผมขุดเม็ดตั้งแต่วัดบ้านแม่เท้าผัวเท้า ขุดไปจนถึงหัวคุงวัดบ้านโปบ้านยาบ้านพอผมบ้านเกิดผมยังยอมเลย ให้ขุด พอผมโลว่ามันดีมากว่าเสีย นะครับโดยเฉพาะทุกวันนี้นี่กับเล่ฟังอ่าวไทย นะครับแถวสงขลาแถวนคร น้ำเล่มันสัตว์แต่ละที่ในบ้านที่ผมเกิดนั้นเล่กินเม็ดแล้วพี่น้องครับไม่มีใครคิดอีทำรัฐบาลไหนๆก็ไม่เคยคิดอีแก้ปัญหา พี่น้องลำบากกันอีตายชายเล่อ่าวไทยบ้านเรานะครับก็เลย ท่านพงเทพนี่ก็บอกว่า ให้ไปถามคนปากใต้ถ้าคนปากใต้ ยินดีสนับสนุน ก็ ให้ความรู้กันนะครับท่านยินดีไม่ต้องทำให้มันเป็นโมเดลท่านบอกให้เป็นโมเดลพอทุกวันนี้ไอ้โครงการโรงไฟฟ้าจานนะ ไอ้โครงการโรงไฟฟ้าเทป้าตายายเลยโจ สั่งไปจากข้างบนต่างเพ ก่อนอีสร้างก่อนอีทำนี่ใส่ไม่ไปถามชาวบ้านก่อนไปบอกชาวบ้านก่อน นะครับท่านเลยบอกว่าอนาคตนี้ไอ้โครงการเดี๋ยวสั่งมาจากข้างบนนั่นครับ มันจะไม่ประสบความสำเร็จ แล้วมันก็จะลำบากถ้าพี่น้องเขาลุกขึ้นมาขัดขานหรือประท้วงเพราะนั้นเรื่องคลองไทย พอไปถามชาวบ้านพี่น้อง2 ปีแล้วนะนี่เดี๋ยวปล้ำกันอยู่เดี๋ยวเบลออยู่กับคลองไทยนี่ครับแต่มันน่าบายใจ เพราะว่าพี่น้องส่วนใหญ่ครับจริงๆถ้าใครได้มาพบมาคุยนี่เรียกว่า 100% ครับ เห็นด้วยกับโครงการนี้ แล้วก็ขอ ให้ลุงตู่พลเอกประยุทธ์นี้ช่วยตั้งกรรมการ เลยก็ศึกษาเชิงลึกนี่ครับ ว่ามันเป็นไปได้ไหมไม่ใช่ให้ขุดที่ เข้าใจไหม ให้ศึกษาก่อนถ้าเห็นว่ามันดีก็เดินหน้าต่อไปจะขุดกันพันเปลือจะเป็นแนว 9A จากตรังกระบี่มาออกชาวอวดมาออกอ้วไส้ เชี่ยวปัทลุงอย่าให้ไปก้าวแก่เลซาบนะ แต่แนวที่ผมศึกษาอยู่ตอนนี้นี่มันห่างจากเลซาบไล่โลพี่น้องไม่แตะเลหน่อยเลไรไม้ครับแล้วก็ไปออกแถว หัวไส้ ลาโนดเทถาบอนหัวคลองแดนตรงนั้นแหละลาดน้ำคลองแดนก็ไม่เข้าแก่กับพยายามลบชุมชน มันก็ดีก็เรียกร้องให้ศึกษาอย่างน้อยๆก็เป็นความหวัง ว่าถ้ามันเกิดโครงการนี้นี่ น้ำที่มันท่วมนี่พี่น้องในปากใต้บอกว่าถ้ามีคลองไทยปัญหาน้ำท่วมแก้ได้เลย นะครับถ้ามีคลองไทยไอ้ความยากจนมันก็จะหายไปเขาบอกว่าแค่ปลูกกล้วยหอมค่ายโม่ในเรือนี่ครับตัวนี้กล้วยหอมบนแต่ดอนเมือง หน่วยหนึ่ง30นั่นแต่คลองไทยเกิดแล้วไม่ใกล้วีหนึ่ง500วีหนึ่ง300ครับ น้ำนี่ครับน้ำเตท่วมนี่ต่อไปก็ทำเป็นรัฐวิสาหกิจครับ เท้าแต่ค่ายน้ำนี่การรวยแล้วมันไม่ใช่รวยเฉพาะพี่น้องชาวปากใต้นะ เราบ้านเราเวลาเงินเก็บภาษีได้เก็บขานู่นขานี้ได้ต้องส่งเงินขึ้นมาที่สำนักงบประมาณส่งเงินมากระทรวงการคลังต่างเป้แล้วก็ไปพัฒนาประเทศ มากมายนะครับเรื่องการท่องเที่ยวนี่ก็เหมือนกันหลายคนเกรงว่ามันกระทบกับการท่องเที่ยวสุเมธ ศึกษาติดตามเข้าไปใน Google นั้นเข้าไปใน YouTube มันพิมพ์ดร.สุเมธสุวรรณพรหมคลองไทยก็ไปเพลงก็มีครับเพลงตำนานคลองไทยว่าใส่แต่มันคุดไม่ได้นั่นแหละนี่ก็ทางพี่อุทัยเตกระบี่ก็แต่งเพลงมาให้ผมขึ้น YouTube คนแล่ลุย วันก่อนปักพวกในโทรทัศน์เพื่อนผมเป็นนักข่าว ทำวิธีให้กับผมขึ้นก็ไปใน YouTube พิมพ์ก็ไปดร.สุเมธนั่นครับคนก้าวไปแล่เป็นแสนทุกวันนี้กล่าวฝากว่าวันนี้ ไล่คนถามว่ามันไปเปลือคลองไทยสุเมธเห็นรัฐบาลเงียบๆไอ้รัฐบาลนี้ก็ยุ่งอยู่กับไอ้นาฬิกาแพงงั้นแหละ ไม่ฝักทำอะไรกันวันๆนะครับก็ฝาก หวังว่าท่าน คุณลุงตู่ ซึ่งพี่น้องชาวปากใต้เป็นแฟนของฐาน คนปากใต้ให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์วันนี้คนปากใต้ลุกขึ้นมา แขกข้อ ให้รัฐบาลช่วยทำการศึกษาที่โครงการนี้ ศึกษาถ้าดีเดินหน้าถ้าไม่ดีประกาศยกเลิกไปเลยโครงการคลองไทยไม่ต้องคิดแล้วศึกษาแล้วมันไม่ดีเลิก แต่ถ้าศึกษาแล้วดีอีทำปันปลืออีไปก่อความร่วมมือจาก จีนจากอเมริกาจากญี่ปุ่นจากเกาหลีเขาพร้อมที่จะช่วยแม้กระทั่งสิงคโปร์ครับนักข่าวก็เข้ามาวันก่อนนี่มาพบโมเราครับเขาก็ เข้าใจว่าถ้าคลองไทยเกิดนี่ก็มันเป็นประโยชน์กับสิงคโปร์ด้วยเพราะเขาจะได้เข้ามาตั้ง ไอ้ธุรกิจเขาแต่นี่ตอนนี้มันเรือมันติด ที่ช่องแคบมาลากาเรือมันหมาก มันต้องออมไปช่องแคบซุนดาช่องแคบลอมบ็อกไกลเปลืองหมากครับถ้าเกิดคลองไทยมันจะเกิดประหยัดสิงคโปร์ก็เข้ามาทำธุรกิจได้ นะครับเดี๋ยวรายละเอียดในโอกาสต่อไปครับ ผม ก็จะได้มีโอกาสมาบอกพี่น้องกันบันนี้แหละทำคลิปออกกันบันนี้เล้งอะไรตรงไปตรงมาบันนี้นะครับท่านใดที่สงสัยเรื่องคลองไทยแล้วก็อยากจะสนับสนุนในแนวความคิดหรือมีประเด็นแต่ว่าไม่เห็นด้วยน้องพี่ว่าพันนูพันนีพันนันโทรมาแต่ผมนี่ครับ081 110 3939นะครับ081 110 3939นะครับน้องสุเมธผมนี่เป็นคนเกิดละโนดครับจังหวัดสงขลา แต่พอพ่วง พอผมแม่ผมยายไปสตูล นะครับผมก็ไปอยู่สตูลพี่น้องผมก็อยู่พัทลุงผมก็มาอยู่แถวป่าบอน แม่เตาผมบ่อเตาผมอยู่จากอวดอยู่วัวไซผมก็อยู่ผ่านไปเม็ดครับผมจนเลย ก็เตียวป้าไปเตียวเลียงผ่านไปเตียวเม็ดนะครับเพราะฉะนั้นไล่คนถามไอ้น้องเมธเป็นคนจังหวัดไหนไล่จังหวัดวันนี้ก็มาอยู่นนทบุรีนะครับ 0811103939 นะครับก็ขออนุญาต ได้มาแลงให้พี่น้องได้ฟังเท่านี้แหละวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ